คำถามคำตอบ เกี่ยวกับกิตติคุณของพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอด พระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าจริงหรือ ตามพระคัมภีร์ พระเยซูนั้นประกาศกับผู้คนอย่างไรถึงตัวของพระองค์เอง ในหนังสือกิตติคุณ ช่วงเหตุการณ์ที่พระองค์กำลังถูกไต่สวนจากมหาปุโรหิต ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้พระองค์ถูกนำไปตรึงตายบนกางเขน ในเวลานั้น มหาปุโรหิตได้ถามพระองค์ว่า พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าหรือ พระองค์ก็ทรงตอบว่า ท่านว่าถูกแล้ว ซึ่งในสายตาของมหาปุโรหิตนั้น เขามองว่าพระเยซูเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น แต่พระเยซูกลับยกตนเองขึ้นเท่าเทียมกับพระเจ้า ทำให้พระองค์สมควรที่จะได้รับโทษถึงตาย แต่ในสถานการณ์แห่งความเป็นความตายนี้ พระเยซูยังคงพูดความจริงโดยไม่สะทกสะท้านเลย ท่านมาลองคิดดูว่า ถ้าตัวของท่านเองไปอยู่ในสถานการณ์แห่งความเป็นความตายอย่างนั้น ท่านจะมีใจกล้าที่จะพูดว่าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้าได้หรือไม่ ซึ่งนั่นจะนำท่านไปสู่ความตาย แต่พระเยซูยังคงยืนหยัดอย่างหนักแน่นว่า พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า โดยที่ไม่คำนึงถึงชีวิตของพระองค์เอง สาเหตุนั้นมาจากไหน ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้3ประการ ประการแรก พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าจริงๆ ประการที่2 พระองค์เป็นนักหลอกลวง ประการที่3 พระองค์เป็นคนวิกลจริต เราลองมาดูกันทีละประเด็นนะครับ ถ้าพระองค์เป็นนักหลอกลวงแล้ว ทำไมทุกวันนี้ยังเต็มไปด้วยผู้คนที่ยังเชื่อพระองค์ เพราะว่านักหลอกลวงนั้นก็สามารถหลอกคนได้เป็นแค่บางครั้งบางคราว ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องถูกเปิดโปง แต่แม้กระทั่งในยุคนั้น พระองค์ถูกคนมากมายจับตามอง พยายามที่จะจับผิดพระองค์ แต่ก็ไม่มีใครสามารถจับผิดพระองค์ได้ จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ที่เป็นเวลาผ่านมาถึง 2,000 กว่าปีแล้ว ก็ยังไม่มีใครที่จะสามารถจับผิดพระองค์ได้ อีกทั้งยังมีผู้เชื่อมากมายที่ยินดีตรากตรำจนกระทั่งพลีชีพเพื่อพระองค์ ทั้งที่เขาเองก็ไม่เคยพบกับพระองค์หน้าต่อหน้าเลย นี่ก็ย่อมบ่งชี้ว่าพระองค์ไม่ใช่นักหลอกลวงอย่างแน่นอน ถ้าอย่างนั้น พระเยซูเป็นคนวิกลจริตหรือ หากพระองค์เป็นคนวิกลจริตจริง พระองค์ก็ไม่สมควรถูกลงโทษถึงชีวิต เพราะคำพูดของพระองค์ และถ้าคำพูดของพระองค์เป็นสิ่งที่เพ้อเจ้อของคนวิกลจริตแล้ว ก็คงจะมีแต่คนหัวเราะเยาะและไม่สนใจต่อคำพูดของพระองค์แล้ว ไม่เพียงเท่านี้ ในหนังสือกิตติคุณได้บันทึกถึงเหตุการณ์มากมายที่พระเยซูได้สำแดงสติปัญญาของพระองค์ ยกตัวอย่างเช่น มีเหตุการณ์หนึ่งที่พระองค์ได้ใช้สติปัญญามาสยบผู้ที่มาพยายามทำร้ายพระองค์ โดยในตอนนั้นมีคนมาพยายามใช้กลอุบายถามพระองค์ว่า การส่งส่วยให้ซีซ่านั้นควรหรือไม่ ในสภาพการตอนนั้นที่ชาวยิวตกเป็นเอกราชของจักรวรรดิโรมัน หากพระองค์บอกว่าไม่ควรส่งส่วยให้ซีซ่า ก็เท่ากับว่าพระองค์ทรงเป็นกบฏ แต่หากว่าพระองค์ตอบว่าควรส่งส่วยให้ซีซ่า ก็จะถูกประณามโดยชาวยิวว่าเป็นพวกข่มเหงพวกพ้องของตน ไม่ว่าจะตอบทางไหนก็มีแต่ความเสียหาย แต่พระองค์กลับบอกคนนั้นไปว่า ให้เอาเงินที่เสียส่วยนั้นมาให้ดู และถามเขาว่า รูปและคำจารึกบนเหรียญนั้นเป็นของใคร คนนั้นก็ตอบว่าของซีซ่า ดังนั้นพระองค์จึงตรัสต่อไปว่า ของของซีซ่าจงถวายแก่ซีซ่า ของของพระเจ้าจงถวายแด่พระเจ้า ซึ่งคำตอบเช่นนี้ทำให้ไม่มีผู้ใดกล้าที่จะมาทดลองพระองค์อีก คำตอบเช่นนี้ก็ย่อมแสดงว่าพระองค์ไม่ใช่คนวิกลจริตอย่างแน่นอน เช่นนั้น หากพระองค์ไม่ใช่คนหลอกลวง และไม่ใช่คนวิกลจริตแล้ว การที่พระองค์บอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้านั้น ก็แสดงว่าพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าจริงๆ